สวัสดีค่ะ เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Dreader ซึ่งเป็นเกมที่เราเจอมาใน อิชิโอ และเขาบอกว่า อย่าหาว่าเราไม่อ่านคำอธิบายนะ มันมีคำอธิบายแค่ว่า มันเขียนแค่ว่า นี่มันช่างเป็นค่ำคืนที่มืดมิดและมีพายุเข้า แล้วลองเล่นเกมหน่อยเป็นไง Yes มีแค่นั้นจริงๆ เราจะไปรู้เลยได้จากคำอธิบายเท่านี้วะ แต่มันเตือนว่าระวังมี horror และแสงกระพริบ ใช่แล้วมันขึ้นมาตรงนี้เลย ไม่เหมาะกับคนที่มีไวต่อแสงอะไรพวกนี้นะ ขออนุญาตเข้าถึง Visual Cortex Cortex นี่มันคือไอ้สักอย่างในสมองใช่ไหมนะ เออ เอาเป็นว่าเกี่ยวอะไรกับขอเข้าถึงสมอง ก็ ก็ได้ครับ ก็ได้ครับ เออ what ยินดีต้อนรับเข้าสู่เขาวงกต มีสมบัติอันสุดยอดรอเราอยู่ เหมือนเกม เหมือนคอมสมัยเก่าปะ สมัยที่เราก็ยังไม่ทันจะได้เล่นเหมือนกัน มึงจะเอายังไงกับกู อ๋อ คือเราต้องใช้เมาส์หาทางออกเนาะ เหมือนนึกถึงสมัยประถมอะที่ต้องมานั่งลากเส้นหาทางออกสมัยแบบไม่ให้ชนกำแพงอะ ใช่ไหม ใช่แหละ แต่คิดว่าถ้าชนกำแพงก็น่าจะแตกหรือเปล่านะ แล้ว โอ้ มีมือ มีมือเราจับ ขอโทษที่แตกค่ะ มีมือเราจับเมาส์ด้วย อย่า ดิฉันอุตส่าห์จะ อยู่คนเดียวป่ะ เออ ขอโทษ ลืมไปว่าต้องลากเมาส์ ก็ใช่ ทำไม ถามจริง มันต้องเป็นคนยังไงที่เล่นเกมแบบนี้วะ ใช่ ฉันถามตัวเองอยู่ว่าฉันเป็นคนยังไงถึงจะมาเล่นเกมอย่างนี้ อืม อย่า อี อีนี่แม่งแกล้งกูอีก เวน เปลี่ยนเส้นทางกระทันหันอีก ไม่มีเด็กข้างหลังนายหรอกนะ อืม ก็ไม่มีนี่ ทำไมมีปุ่ม turn around อยู่ตรงนั้นวะ จิตใจมันแบบว่า มีอะไรอย่างอื่นให้จิ้มก็จิ้ม หันหลังกลับไป ขำจริงใครมาแต่งบ้านแบบนี้วะ อะไรอะไรอยู่ข้างหลังเธอจริงๆนะ มันเขียนว่ากี้อ่านเหมือนอ่านหัดว่ามันอยู่อยู่ข้างหลังจริงนะ แล้วไอ้เหี้ยนี่ โอ้ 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 ใครมันเคาะประตูวะแม่เหรอ ต้องไป unlock ออกก่อนอีกต่างหาก แต่ถามจริงๆต้องเป็นคนยังไงถึงเลือกเล่นเกมแบบนี้ แต่เดี๋ยวนะมันคือ unlock หมายถึงปลดล็อกห้องประตูห้องเราหรือเปล่าใช่ไหมใช่แหละคิดว่า หรือนี่คือการที่เรากำลังหาทางให้มันใครสักคนมาหาเรา โดยการที่เราเป็น ใครเปิดประตูวะ ใครเปิดประตู ไม่เอาน่าประตูห้องของความเป็นจริงมันอยู่ข้างหน้าเราแต่เสียงมันมาจากข้างหลังเพราะมันคือประตูในเกม ไม่เอานะบอกตัวเองว่า ใจร่มๆไว้แล้วมึงช่วยหันหลังกลับไปหน่อยได้ไหม มันปิดประตู หันกลับไป เชียรูปรูปสัตว์ เชีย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  เชีย ตอนนี้คือมือสั่นแงกๆแล้วเนี่ยคือแบบโอ๊ย ใจกูไม่อยู่กับกูแล้ว เห็นเรา เห็นอะไรอย่า เชียเอ้ย ใจกูไม่ไม่อยู่กับตัวแล้วมันลงไปอยู่ที่ตาตุ่มแล้ว เวลาดูคนอื่นเขาเล่นเกมนี่คือแบบโอ๊ยมันกลัวอะไรวะชิลจิ๊บจิ๊บแค่นี้ทำไมปอดเออมันก็แค่ภาพกราฟิกปะวะเรารู้อยู่แล้วปะวะว่าของปลอมพอเล่นจริงเออเฮีย ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะที่ ดูหมิ่น นั่นมัน เราใช่ไหมนั่น คือถ้าเราโพสต์เข้าไปคือมันจะมาจับหักคอกูเลยใช่ไหม ชัดว่านั่นคือเรา Oh my god Oh my god มันเดินเข้ามาข้างหลังกูแล้วใช่ไหม มึงช่วยหยุดเล่นเกมแล้วก็หันกลับไปเถอะนะ นั่นแหละปุ่ม turn around อ่ะ ปุ่ม turn around อยู่ตรงนั้นน่ะ ปุ่ม turn around อยู่ตรงนั้นน่ะ ช่วย turn around เข้าไปก่อนที่มันจะหักคอมึง ไม่น่าทันแล้ว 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 ดูจากสันดานตัวเองตอนนี้เนี่ย ไม่น่าทัน หักคอแน่นอน มอบกายถวายชีพ หักคอกูได้เลยจ้า ปล่อยมือแล้ว ตอนนี้คือปล่อยเมาส์แล้ว เต็มที่จ้า หักคอกูเลยจ้า ซาโยนาระ ไม่มีข้างหลังแกหรอกน่ะ ฉันว่าไม่น่าใช่ แต่แน่นอนว่าดิฉันก็ยังห่วยในสิ่งนี้ตั้งแต่อนุบาลสามจนถึงปัจจุบัน มีเธอนะเราก็หันสิครับ โอ้ ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ อ้า อยู่ข้างหน้านี่เอง อ๋อ แอบตกใจนะ เป็นคน พูดยังไงดีอะ คือไม่กลัวถ้ามันเป็นมือหรืออะไร แต่ว่าเป็นคนกลัวเสียงจำ เสียงแห่ เสียง jump scare อะไรพวกเนี้ย จ้ะ หลอกกูได้จนถึงที่สุดเลยเนาะ เนาะ นึกว่าเมื่อกี้คือจะโดนหักคอแล้วก็ไซโยนาระแล้วนะ โอ้โอ้ คุณพี่ ตัวแดงๆ จะไว้ใจได้กะ แล้วมึงยังไม่เลิกเล่นเกมอีกเหรอ ใช่ ฉันถามตัวเองอยู่ว่ามึงยังไม่เลิกอีกเหรอ หนีอะเหรอ มีปุ่มหนี หนีอะไร หนีเมาส์แดงเงี้ยเหรอ เชื่อนะ คิว เดี๋ยวนะ คอมโก เพิ่งถอยมา เวนเอ้ย เย้ สรุปก็คือไซโยนาระอยู่ดีจ้า ตอบหรือตอบผิดกูก็ กูก็แตกจ้า ตัวอะไรวะอย่างกับแมงมุม มันคือไวรัสเหรอ หรืออะไร แต่ก็เฮือ ลาก่อย อ่ะยังไม่จบเหรอ ไอเกมนี้มันคือแบบ นึกว่าจะจบจะจบแล้วก็ไม่จบสองสามรอบเลยนะ แต่ทรงนี้น่าจะแตกจริง เออดีเอ็นแล้วเหอะ